สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินผัดใบกระเจี๊ยบใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่เลย กินแทนน้ำพริกได้เลยนะ ใส่พริกขี้หนูเยอะมาก แต่ก็มีน้ำพริกนะคะ มีหน่อไม้ฝรั่ง มีเห็ดนางรมต้มค่ะ แล้วก็มีลูกเนียงดองนะคะ แล้วก็มีซุปผักไชยาค่ะ นี่เลย ซุปผักไชยาร้อนๆเลยค่ะ ควันยังออกอยู่เลยนี่ ผัดใบกระเจี๊ยบที่กินได้บ่อยมาก นี่เลย โอ้โห ดูควัน ควันแบบร้อนๆเลยค่ะทุกคน วันนี้มิ้นผัดแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ถ้าผัดนานนะมันจะเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดเราผัดแป๊บเดียวอะมันจะไม่เปรี้ยว ชอบแบบเปรี้ยวๆค่ะ ติดเปรี้ยว ร้อนมาก ข้าวก็ร้อน ช้อนเล็กไปไหมเนี่ย ช้อนตักเครื่องปรุงค่ะ ต้องกินแบบนี้ค่ะ ล้างมือก่อนกินนะคะ เดี๋ยวข้าวติดมือค่ะ มิ้นกินข้าวมิ้นหยิบขึ้นเพราะว่ามันอยู่ที่ข้าวด้วยนะทุกคน ข้าวหอมมะลิบางยี่ห้อ โอ้โห มันกินกับมือไม่ได้นะ ติดมือค่ะ มันแล้วแต่ยี่ห้อ ข้าวมิ้นคือไม่มียี่ห้อค่ะ เอามาจากบ้าน โอ้ยร้อน ร้อนมาก หน่อไม้ฝรั่ง กำละ 10 บาทได้เยอะมาก มีพม่าคนหนึ่ง เขามาเม้นว่ามิ้นเขาบอกว่า กินข้าวอะไรล้างมืออยู่นั่นแหละ คือจะล้างอะไรนักหนาคือทำไมไม่ล้างทีเดียวอะไรเงี้ย <laughs> มิ้นให้แม่บ้านมิ้นแปลให้ เขาพิมพ์เป็นภาษาพม่ามา ล้างมือบ่อยก็ผิด แล้วก็โดนด่าบางคนก็มาด่าว่าก๊อปปี้ ก๊อปปี้อาหารพม่า ถ้าเป็นเรานะเราจะภูมิใจมากเลย คนอื่นประเทศอื่น เขากินอาหารของเราอะประเทศของเราเราจะภูมิใจมากอันนี้แบบมาด่ามินอะ แต่คนพม่า กะเหรี่ยงมอญที่น่ารักที่ติดตามมินอะเยอะ แต่คนที่ไม่น่ารักก็เยอะ ภาษาพม่านี่มินอ่านออกคำเดียวคือเมงกะลาบา <laughs> นอกนั้นอ่านไม่ออกนะคะ กินอาหารพม่าเป็นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอ่านพม่าเป็นนะ ที่อ่านเป็นก็เพราะว่าแม่บ้านสอนคำเดียว สอนมากกว่านั้นจำไม่ได้ อร่อย ซุปเนี่ยก็คืออย่างที่มีบอกนะคะ สูตรเดียวกันทั้งหมดแค่เปลี่ยนผักค่ะ มีคนถามว่าลูกเนียงดองกับสตอดองเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเลยค่ะ คนละแนวกันเลย ลูกเนียงเขาดองแบบสดๆค่ะไม่ได้เอาไปต้มเหมือนสตอนะคะ มิ้นอยากรู้ว่า คนแถวบ้านมิ้นอะคนเฒ่าคนแก่ ฟันเขาแข็งแรงมากเลยนะ เขากินรากไม้กินแบบ กินอะไรแข็งๆอะค่ะ กินยันแก่เลย ฟันเขาคือแน่นมากอะหมายถึงว่า แล้วเขาก็กินหมากกินอะไรอย่างงี้ด้วยไง แมงก็เลยไม่กินฟันหรือเปล่า อันนี้มิ้นก็ไม่แน่ใจ แล้วก็แบบมันมีผักต่างๆอะอย่างเช่น ผักคราดหัวแหวนเงี้ย มันจะช่วยในเรื่องของฟันอะไรเงี้ยเกี่ยวกับฟัน มิ้นก็เลยมีความรู้สึกว่า ฟันมิ้นแข็งแรงอาจจะเป็นเพราะเรากินผักบางชนิดที่มันจะช่วยรักษาฟันหรือเปล่า เพราะคนแถวบ้านมินอะฟันแข็งแรงกว่ามิ้นอีก จริง ๆ คือแบบรากฐานเขาดีมากอะถึงฟันเขาจะดำเพราะว่ากินหมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟันแข็งแรงเหมือนพ่อกับแม่มินอะพ่อมินจะเกิดปี08ก็60ใช่ปะฟันยังเหลือครบทุกซี่ไม่แบบว่าไม่มีแบบถอนออกไม่มีอะไรเลยก็คือมีครบทุกซี่ แม่มินก็ฟันครบทุกซี่แม่มินฟันสวยด้วย พ่อมินเนี่ยฟันไม่ค่อยสวย เพราะว่าอาจจะเพราะว่าดูดบุหรี่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากพ่อมินนี่เมา <laughs> เมาแล้วขับค่ะ แล้วก็หน้าแหก <laughs> จริงๆพ่อมินเนี่ยโหแบบ หน้านี่คือยับเยินนะไม่งั้นพ่อมินนี่หน้าตาดีนะ หน้าตาไม่ดีพ่อนี่แหละเย็บไปหลายเข็มค่ะที่หน้า มินก็เลยคิดว่าแบบ น่าจะ บางทีก็ไม่ต้องดูแลรักษามากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ขูดหินปูนเลย แม่มินบอกขูดหินปูนบ่อยทำให้ฟันหลวมจริงเหรอ แต่มินขูดทุกปี ใช้สิทธิประกันสังคมค่ะขูดฟรี โอ้ยผัก โอ้ยผักเกลี้ยงเลยทุกคน ลูกเนียง ลูกเนียงอ่ะ ไม่อยากดองให้ดูเพราะอะไรรู้ไหมตัวมิ้นเองอ่ะเวลาดองอ่ะ บางครั้งก็ไม่อร่อยบางครั้งก็อร่อย คือทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะแต่ว่าบางที ดองแล้วไม่กรอบบางทีดองแล้วกรอบมาก มิ้นก็เลยตัดสินใจไม่ลงดีกว่า <laughs> คือบางทีมิ้นถ่ายคลิปมิ้นจะลงเนี้ย ทีเนี้ยพอดองเสร็จแล้วมิ้นก็จะถ่ายคลิปตอนจบใช่ปะตอนจบคือดันไม่รอดเนี่ยหลายครั้งละพวกผักก็เหมือนกัน ถ้ามิ้นไม่ถ่ายคลิปนะเวลาไม่ถ่ายคลิปอะโอ้โหดองออกมาคือกรอบน่ากินมากเวลาถ่ายคลิปปุ๊บคือไม่กรอบก็นิ่ม คนมีบุญค่ะกินอะไรก็อร่อย <laughs> บุญเยอะบุญเยอะ บุญที่มาพร้อมกับความอ้วน เดี๋ยวนี้นะทำซุปง่ายมากเดินไปหน้าบ้านไปเก็บ ยอดชูรสแล้วก็มาทำซุป แซ่บ มิ้นท์อะเป็นคนที่ ถ้ามิ้นเอาเมนูที่มิ้นมากินเนี่ยก็แปลว่ามิ้นอะต้องอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นของที่มิ้นชอบเนาะ ถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหมมีค่ะ ที่ไม่ใช่ผักอะ <laughs> อย่างอื่นอะต้องมีบ้างแหละที่แบบมิ้นไม่ชอบ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ